KRUAUN JAIDEE อีกแล้วนะครับ ในครั้งนี้นะครับเราก็มาพบกับระบบเลขาแจ้งเตือนผู้บริหารอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ได้แจกนะครับระบบปฏิทินนะครับ ได้แจกลงข้อมูลปฏิทินไปแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อมีการลงปฏิทินไปแล้ว พอถึงวันนะครับ พอถึงวันนะ จะต้องมีการแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะต้องมีการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ทีนี้แจ้งเตือนทำยังไงครับ เราก็จะมาดูที่ Google Sheet นะครับ ระบบแจ้งเตือน Notify บวก Calendar แล้วก็ส่งอีเมลได้เหมือนเดิมนะครับ แต่อันนี้จะพิเศษหน่อยนะครับ ก็คือเราไม่ต้องไปยุ่งกับตัวโค้ดนะครับ ตัวโค้ดมีอะไรบ้างให้ดูนะครับ ตัวโค้ดเนี่ยก็เป็นแค่การเรียกขึ้นมาแจ้งเตือนเฉยๆนะครับ อันนี้เป็นโค้ดที่เขียนใหม่นะครับ แล้วก็ get event ของ calendar ออกมาแสดงนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับเหมือนเดิมครับ ส่ง LINE Notify ออกไปเนาะ อันนี้จะพิเศษก็คือสามารถส่งวันที่ปัจจุบันแล้วก็สามารถแจ้งเตือนวันพรุ่งนี้ได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นวันนี้วันที่ 9 ใช่ไหมครับ วันที่ 9 ปฏิทินวันที่ 9 นะครับ เดี๋ยวเราพอเรียกใช้นะครับในโปรแกรมเนี่ยนะครับ พอเรากดเรียกใช้เสร็จปั๊บเนี่ย ก็จะแจ้งเตือนของวันที่ 9 และวันที่ 10 นะครับ อันนี้เป็นขออนุญาตลบออกก่อนนะครับ อันนี้เพราะว่าเป็นปฏิทินที่ KRUAUN ใส่เพิ่มไว้นะครับ ที่บอกไว้ว่าเมื่อคลิปก่อนนะครับ ว่ามันสามารถใส่วันเดียวได้นะครับ ก็ขออนุญาตลบไปก่อนนะครับอันนี้มีทั้งหมด 5 วันนะครับ โอเค เราก็มาที่แดชบอร์ดเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ID Calendar ของเราที่เราใส่ไว้นะครับ อันนี้เป็น Calendar เดิมของ KRUAUN นะ KRUAUN จะลบออกนะครับ แล้วก็เอา ID Calendar นะครับ ของระบบแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ เลขาแจ้งเตือนที่เราลงข้อมูลไว้ 5 วันนะครับ ก็ไปที่การตั้งค่าและการแชร์เหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ซึ่งก็จะมีรหัสปฏิทินอยู่ตรงนี้นะครับ Copy มาเลยนะครับ เอาละ Copy แล้วเราก็มาใส่ที่หน้าแดชบอร์ดนะครับ ก็คืออันนี้เป็น Send mail อันนี้ใส่อีเมลก็จะมาใส่ช่องนี้ นะครับไม่ใช่สิ ขออภัยครับ ใส่ตรงนี้ตรง B3 นะครับ ช่องแรกเลยปึ๊บใส่เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปเอา โทเค็นของครูอันตั้งแต่แรก จะทำให้ดูนะครับว่ามันส่งได้ กี่ห้องจริงๆความพิเศษของการส่งตรงนี้นะครับ เราใส่ตรงนี้เนาะ โทเค็นพอใส่ไปปั๊บเนี่ย ตรงไหนที่เราติ๊ก นะครับ เขาจะส่ง ไปให้เรานะสมมุติว่าครูอัน วางตรงนี้ 3 ห้องเลยตรงไหนก็ได้นะครับ เนาะแล้วเดี๋ยวใส่อีเมลนะครับ aun_jaidee@g@g.klang.ac.th อย่างนี้นะครับ อ่ะ copy มาเลย ใส่ไม่จำเป็นต้องตรงกันก็ได้นะครับ ใส่ตรงไหนก็ได้ ถ้าเราติ๊กนะครับ อันนี้ครูใส่โค้ดไว้นะครับ ให้ ถ้าติ๊กถูกที่ตรงไหน ก็จะให้ส่ง นะครับ อันนี้เราให้ส่ง สมมุติเราให้ส่ง 3 ห้อง เนาะ ส่ง 3 ห้องนะครับ สมมุติว่าอันนี้ line token แต่ว่าจริงๆมันคือห้องเดียวกันหมดนั่นแหละ แต่ให้สมมุติว่าเป็น 3 ห้องเนาะ เพราะว่าไม่อยากไปรบกวนห้องอื่นนะครับ แล้วก็อีเมล นะครับ อีเมลก็จะมีอันนี้ด้วยเปลี่ยนเป็น ตัวนี้ละกัน นี่เป็นอีเมลส่วนตัวนะครับ ลบไปก็ได้เราจะให้ส่งไปที่อีเมลนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้ โอเคเนาะ เราส่งไปแค่ 2 ห้องก่อนนะครับ ส่งอีเมล2ชุดนะครับ หลังจากนั้น นะครับ ก็ จริงๆระบบนี้เราจะตั้ง trigger นะครับ เดี๋ยวครูอันจะลอง run โปรแกรมให้ดูก่อนนะครับ เรียกใช้ฟังก์ชัน daily event image message ตรงนี้นะครับ เราก็กดเรียกพรึบ พอกดเรียกใช้นะครับ เราก็ จะมี ระบบแจ้งเตือนเอาไปดูอีเมลก่อนว่ามันเข้าจริงไหมนะครับ เนี่ยครับ พรึบ เลขาลงข้อมูลอันนี้ครับอันนี้ นี่เห็นไหมครับ อันนี้ทำให้ตำรวจทางหลวงนะครับ ก็เลยอาจจะติดมานิดนึงนะครับ ก็เห็นไหมครับวันนี้เป็นส่วนอบรมสวนพฤกษศาสตร์พรุ่งนี้ ก็เป็นกิจกรรม งานสารสนเทศ จริงไหมวันนี้วันที่9นะครับอบรมสวนพฤกษศาสตร์ ไปดูปฏิทินครับ อบรมสวนพฤกษศาสตร์ครับนี่วันที่9วันที่10เขียนงานสารสนเทศโรงเรียนเตรียมระบบวิทยาฐานะจริงไหมไปดูครับ ดูอีเมลครับ นี่เตรียมวิทยาฐานะสร้างระบบ เห็นไหมครับงานสารสนเทศ แสดงว่าถูกต้องนะครับทีนี้ ไปเช็คอีเมลอีกอันนึงว่าเข้าไหมนะครับ ขออภัยนะครับ ก็เข้ามาเช่นเดียวกันนะครับคนละอีเมลนะครับ เดี๋ยวนะครับ ครับอีเมลก็เข้าทั้งคู่นะครับก็อันนี้ ครูอันลองเช็คตรงนี้แล้วนะครับก็คือ อันนี้จาก KRUAUN JAIDEE @g แกลงนะครับถึง KRUAUN JAIDEE @g แกลง นะครับโอเค1ชุดเนาะ กับอีกอันนึงนะครับเป็นอีเมล ที่ส่งหา อันนี้ ตอนแรกก็งงนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยถึง เห็นไหมครับถึง area อันโจอันนี้ @gmail เห็นไหมครับ แต่คนที่ส่งมาก็คือ บัญชีที่เราใช้แจ้งเตือน Calendar เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็โอเคเอาเป็นว่า เข้านะครับอีเมลเข้าทั้งคู่เนาะ ได้พร้อมกันนะครับ ตรง หน้าแดชบอร์ดตรงนี้นะครับ สมมุติว่าถ้า เราจะส่งเข้ามาอีก ผมจะ Copy มันมาอีกนะครับ ให้ส่ง 3 นะครับ โอเคนะ เมื่อกี้เรายังไม่ได้ดู ตัวที่เป็น Notify กันเลยนะครับนี่ครับ Notify จะแจ้งเตือน นะครับ1 2เห็นไหมครับ1 2นะครับเวลา 20:31 น.นะครับที่เราส่งเมื่อสักครู่นี้โอเค เดี๋ยวครูอันจะลบ Notify ตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ จะให้ เราจะดูกันใหม่เลยนะครับส่งไปที่ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้อีก2เมล นะครับ จะต้องส่งไปถึง G แกลงเนี่ย บัญชีอุปกรณ์เนี่ย1ครั้ง แล้วก็จะส่งอีเมลไปถึง อีเมลส่วนตัวของครูอันเนี่ย2ครั้งนะครับแล้วก็จะส่ง ข้อมูลวันที่เนี่ย วันที่ 9 กับวันที่ 10เนี่ยนะครับ แจ้งเตือนไปเนี่ย มาออก LINE Notify 3 ครั้งนะครับออก 3 ครั้งนะไปดูกัน โอเค ทีนี้ เราก็กดเรียกใช้ใหม่ครับ เอาละมาแล้วนะ ไปดูที่ LINE Notify กันนะครับ เห็นไหมครับ Notify จะเข้าทั้งหมด 3 ครั้งเห็นไหมครับ ข้อมูลชุดที่ 1 ข้อมูลชุดที่2นะครับ ก็จะบอกว่าวันที่ 9 กับวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ 9 กับวันพรุ่งนี้ นะครับ โอเคนะครับ ใน LINE Notify นี้ไม่มีปัญหานะครับ ออก 3 ชุดนะครับ ทีนี้ไปดูในอีเมลกันครับ อีเมลเห็นไหมครับ ตัวนี้ อันนี้บัญชีนี้นะครับ บัญชีแกลงเนี่ยนะครับ เข้า 2 ครั้ง 1 ครั้งนะครับ เข้า 2 ครั้งนะครับทีนี้เราไปดูอีกบัญชีหนึ่งนะครับ อาจจะสับสนหน่อยเนาะ ตัวนี้ นะครับ จะเข้า 1 ครั้ง อันนี้คือตัวล่าสุดเนาะตัวล่าสุดนะครับ ส่งถึง นี่ครับ โอเค แสดงว่าเข้าถูกต้องนะครับ โปรเจกต์นี้ก็จะแจก เอาไว้ที่ใต้ description นะครับ ในใต้คลิปนี้เหมือนกันนะครับ ก็สามารถ กดสำเนาได้เลยนะครับอ้อลืมไปนะครับ ถ้าเราจะ ทำให้มันแจ้งเตือนอัตโนมัตินะครับ เราก็มาที่ trigger นะครับ เอาใหม่เนาะสมมติว่าตรงนี้เป็นโค้ดนะครับ แล้วก็มาที่ตรง trigger ตรงนี้นะครับ แล้วกดรูปนาฬิกาเข้าไปเลยนะครับ แล้วกด trigger เลือก Daily Event นะครับ แล้วก็มาที่ ตามเวลานะครับ เลือกเป็นวันนะครับ จับเวลาเป็นวัน แล้วก็ให้แจ้งตอนเช้าเลย 6 โมงถึง 7 โมงนะครับ แล้วก็บันทึก ทีนี้ เราก็จะได้ใช้งาน ตามระบบแจ้งเตือน นะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ มีโปรเจกต์ที่จะแจกให้เรื่อยๆนะครับ ทุกสัปดาห์ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ